คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่สองมือและสองเท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโรต์นะ วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงในเดือน กุมภาพันธ์ของชาวลัคนาราศีมังกรหรือราศีมังกรนั่นเองนะสำหรับคนที่อยู่ในลัคนาราศีอื่นๆนะหมอทำคลิปไว้แล้วมีทั้งแบบรายปีรายครึ่งปีแล้วก็รายเดือนนะคะ ดูได้เลยมีทั้งแบบวันเกิด แล้วก็แบบลัคนาราศีนะคะอ่ะคลิปนี้เดือนกุมภาพันธ์ของชาวลัคนาราศีมังกรนะมาดูกันว่าชาวลัคนาราศีมังกรหรือราศีมังกรในกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เอ้ย สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไรกันบ้างอ่ะดูพลังงานใบแรกเลย โอ้ เหมือนกับจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตนะ ในกุมภาพันธ์นะ คุณน่าจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ หรือได้ทำอะไรใหม่ๆ ได้เริ่มอะไรใหม่ๆนะคะ ในส่วนของ สุขภาพร่างกายระวังเรื่องของอาการปวดข้อไม้ข้อมือ มือซ้นมือล็อกนิ้วล็อกนะคะ หรืออาจจะมีอาการแบบเจ็บคงเจ็บขาเจ็บเข่าร่วมด้วยเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ ระวังนิดหนึ่งนะคะ หรือหกล้มหกลุกนะ เดินสะดุดหินอะไรเงี้ย ระวังนิดหนึ่ง การเงินรายได้ทรัพย์สินต้องบอกว่าสดใสซับซ่านะจ๊ะนะ เหมือนกับว่าจะหยิบจะจับจะทำอะไรก็หยิบคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง มีโอกาสให้กับตัวเองตลอดเวลา ทีนี้ในส่วนของ เอ่อเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบข้างบ้างนะเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบข้างนะ หรือว่าสิ่งรอบตัวเป็นอย่างไร ดูจากพลังงานต้องบอกว่าชีวิตดีมากในช่วงเวลานี้นะ สิ่งที่ต้องระวังคืออาจจะมีคนอิจฉาคนไม่ คนแบบว่า อิจฉาได้อะอาจจะมีศัตรูนะ อาจจะเป็นคนรอบข้างที่เป็นเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบตัวเรานี่แหละ อาจจะมีความอิจฉาเกิดขึ้นได้นะ สิ่งที่ต้องทำก็คือเราต้องเมตตานะคะ เพราะว่าเขาก็อยากจะมีชีวิตที่ที่ดีแบบเราเพียงแต่ว่าพอเขาไม่มีเขาก็อาจจะอิจฉาเราก็แค่เมตตาเขาไปแล้วก็ใช้ชีวิตของเราให้มีความสุขโฟกัสความสุขดีกว่านะ เราไม่สามารถไปควบคุมหรือจัดการความคิดของใครให้เป็นไปตามที่เราต้องการได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมตตาซะแล้วก็ใช้ชีวิตของเราอย่างมีความสุขแล้วก็โฟกัสไปที่เป้าหมายของชีวิตนะ อย่าลืมว่าเราเกิดมาเพื่อมีความสุขไม่ได้มีความทุกข์นะคะ ต่อมาค่ะเรื่องของ อืม พันธุนะความมั่นคงนะดูจากพลังงานเหมือนจะมีโอกาสมีช้อยส์มีทางเลือกเข้ามาสู่ชีวิตเยอะนะในเรื่องของบ้านที่ดินทรัพย์สินบางคนอาจจะกำลังมองหานะช่องทางอาจจะอยากจะได้บ้านใหม่นะอยากจะซื้อบ้านใหม่ซื้อรถใหม่ซื้อที่ดินนะหรืออาจจะกำลังจะขายก็ได้นะคะอาจจะยุ่งเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้เรื่องของการเปลี่ยนแปลงกันในเรื่องของบ้านหรืออาจจะซ่อมแซมบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะมีนิดหนึ่งนะคะทีนี้ในส่วนของ ลูกหลานบริวารลูกน้องบ้างเป็นอย่างไรลูกหลานบริวารลูกน้องเนาะเหมือนต้องมาพึ่งพาพึ่งพิงอาศัยคุณเยอะเหมือนกันแต่ก็ยังอยู่ในโอวาทนะเชื่อฟังดีในเรื่องของความรักเหมือนมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจนะคะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยว่ามีปัญหาอุปสรรคอะไรไหมปัญหาอุปสรรคบางครั้งบางทีคือ อาจจะมีความนิ่งเงียบอะไรบางอย่างหรือคุณอาจจะกำลังรอคอยอะไรบางอย่างแล้วมันนิ่งเงียบจนทำให้คุณไม่รู้ว่าคุณจะเดินไปทางไหนจะทำอะไรดีนะหรือว่า ทุกอย่างดูชะลอไปหมดมันทำให้คุณรู้สึกกังวลนะคะอ่ะทีนี้เรื่องของคู่บ้างชัดๆอืมถ้าโสดอยู่นะต้องบอกว่ามีคนเข้ามาอาจจะมากกว่าหนึ่งคนนั่นแหละถึงได้มีการตัดสินใจหรือไม่ก็มีคนเดียวแต่คุณอาจจะกังวลใจก็ไพ่ขึ้นพลังงานค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้นะถ้าไม่รีบร้อนอะไรก็ค่อยๆศึกษาเรียนรู้กันไปส่วนถ้าเกิดมีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วมีมีคนคุยอยู่นะแต่สถานะไม่ชัดเจนเนี่ยก็ต้องบอกว่า เอ่อโอกาสที่จะชัดเจนเนี่ยก็มีอยู่นะแต่มันจะอาจจะสักระยะหนึ่งหรือเป็นไปได้ว่าอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้เลือกได้ตัดสินใจก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันส่วนถ้ามีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วช่วงเวลานี้เนาะก็ แฟนอาจจะโฟกัสเรื่องงานเรื่องความก้าวหน้าเยอะหน่อยก็อย่าลืมหาเวลาพากันไปเที่ยวแล้วเติมความหวังในกันสักนิดหนึ่งก็น่าจะดีอยู่นะต่อมาค่ะเรื่องของ สิ่งที่ต้องระวังสิ่งที่ต้องระวังคือความคิดหรืออารมณ์ความรู้สึกของเรานะระวังอย่าใจร้อนอย่าใจเร็วอย่ารีบนะคะจะคิดจะตัดสินใจจะทำอะไรใจเย็นๆก่อนนะจะดีสำหรับคุณที่สุดนะระวังความใจร้อนจะทำนำพาความเสียหายอะไรบางอย่างให้ชีวิตคุณนะต่อมาความสำเร็จต้องบอกว่าความสำเร็จถามว่ามีโอกาสสำเร็จไหมมีแต่อาจจะเหนื่อยหน่อยช่วงเวลานี้เหมือนต้องทำอะไรหลายๆอย่างนะเออก็ทุ่มเททำให้เต็มที่นะถึงเวลา หาเวลาพักได้ก็พักนะพักผ่อนให้ตัวเองได้ผ่อนคลายบ้างให้รางวัลตัวเองบ้างก็จะดีนะคะ ทีนี้ในเรื่องของการงานกันบ้างการงานเหมือนคุณจะได้เริ่มอะไรใหม่ๆมีข่าวดีสิ่งดีบางอย่างเกิดขึ้นนะคุณอาจจะได้งานใหม่นะได้โปรเจกต์ใหม่นะคะ หรือว่าอาจจะได้เริ่มทำธุรกิจก็ได้นะคะหรือได้เริ่มอะไรใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเป็นข่าวดีของคุณนะหรืออาจจะได้โอกาสดีๆจากการทำงานบางอย่างก็ได้เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาค่ะ โชคลาภ โชคลาภต้องบอกว่าหลักๆอาจจะมาจากการลงมือทำเนาะนะคะโชคลาภมาจากการลงมือทำมากกว่าลาภลอยถามว่ามีไหมพอมีโอกาสอยู่บ้างแต่ว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะมันเหมือนกับว่าหลักๆต้องทำก่อนอะทำแล้วจะได้ได้จากการทำงานซะส่วนใหญ่ สุดท้ายอะไรอีกที่ต้องระมัดระวัง ระวังการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลันนะคะระวังการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลันระวังความใจร้อนของเราระวังความ รีบร้อนของเราส่งผลต่อชีวิตส่งผลต่อเอ่อ การใช้ชีวิตในหลายๆเรื่องนะเพราะฉะนั้นอย่าประมาทไม่ดีและอย่ารีบร้อนนะแล้วก็ก็ต้องเตรียมความพร้อมบริหารความเสี่ยงให้ดีเตรียมพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นได้อยู่ตลอดเวลานะไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักอะไรก็แล้วแต่อย่างเรื่องการงานนะก็ต้องเตรียมพร้อมบริหารความเสี่ยงนะเผื่อไว้ว่าถ้าเกิดเกิดเหตุสุดวิสัยอะไรขึ้นมาเราจะเตรียมการอย่างไรการเงินก็เช่นเดียวกันนะไม่ใช่ว่ามีเงินเข้าก็ใช้ใช้ใช้ไม่มีเก็บไม่ใช่นะต้องบริหารจัดการเผื่อความเสี่ยงไว้มีเงินเก็บไว้ด้วยนะอืม ส่วนในเรื่องของความรักก็เช่นเดียวกันทำทุกวันเคยชินจนมันอาจจะทำให้รู้สึกว่าไม่เป็นไรแต่จริงๆแล้วอย่าลืมถนอมน้ำใจกันด้วยนะคะและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณอ่ะดู Oracle กันบ้างว่าไพ่ Oracle อยากจะบอกอะไรกับคุณในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบหก นะ ใบแรกมาดูเหมือนจะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวหรือมีโอกาสที่จะได้อยู่กับครอบครัวก็ได้หรือเป็นไปได้ว่าโฟกัสหลักของคุณตอนนี้อาจจะเป็นเรื่องของครอบครัวเป็นหลักเนาะเออระวังอย่างที่บอกไปเลยเห็นไหมเออระวังในเรื่องของความสัมพันธ์นะบางครั้งบางทีไม่ได้เติมความหวานให้กันก็อาจจะทำให้เอ่อ ความรู้สึกมันเปลี่ยนได้นะเพราะฉะนั้นทำทุกวันให้เป็นวันดีๆวันของความสุขดีกว่านะแล้วก็ดูเหมือนกับว่า ช่วงเวลานี้ต้องดูแลสุขภาพภายในด้วยนะทั้งกายและใจนะพยายามหาเวลาให้กับตัวเองบ้างให้ตัวเองได้มีเวลาในการฟื้นฟูนะทั้งร่างกายและจิตใจของตัวเองนะให้มันแบบคลีนให้มันเคลียร์ให้มันมีพลังงานดีๆนะคะอ่ะต่อมาลูกเต๋ากันบ้างลูกเต๋านะต้องบอกเนี่ยอย่างที่บอกไปเลยนะระวังการสื่อระวังการใช้ชีวิตนิดนึงดูเหมือนจะมีโอกาสทางการเงินเข้ามาเรื่อยๆนะ มีคนสนับสนุนช่วยเหลือมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะคะแล้วก็เหมือนกับว่าให้ระมัดระวังอ่ะอย่าประมาทไม่ดีนะคะมีโอกาสได้ของขวัญได้สิ่งที่มีคุณค่านะคะเออแล้วก็มีความรักที่ดีด้วยกัลยาณมิตรที่ดีมีอยู่นะขอให้โฟกัสคนดีๆดีกว่าอะไรที่ไม่ดีอะไรที่ไม่เป็นไปดังใจใครที่ไม่ได้รักเราอย่าไปสนใจค่ะนะจะได้ไม่ดึงดูดพลังงานลบๆเข้าสู่ชีวิตนะคะ อ่ะต่อมามาดูการฝึกสติกันบ้างว่าคุณจะได้ แนวทางในการฝึกสติในเดือนกุมภาพันธ์อย่างไรนะคะคุณได้ใบนี้ ลองฝึกฟังอย่างมีสติคือฟังทุกสิ่งที่กำลังได้ยินด้วยความใส่ใจไม่ปล่อยใจลอยไปคิดเรื่องอื่นหรือฟังขณะที่ทำอย่างอื่นไปด้วยเช่นก้มดูโทรศัพท์มือถือเล่นไลน์อะไรต่างๆนะมันก็คือการฝึกมองและรับมือกับสิ่งที่มากระทบนะฟังอย่างมีสติก็คือการฝึกสติอย่างหนึ่งนะเออปกติแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยที่คุณฟังหมออยู่นะคุณก็ฟังอย่างมีสติคุณก็จะได้รับฟัง เอ่อทุกข้อทุกถ้อยคำอย่างครบถ้วนนะแต่ถ้าเกิดคุณฟังไปคุณทำนู่นทำนี่ไปมันก็ฟังได้ไม่ครบนะมันก็ไม่ใช่การฟังอย่างมีสติละฟังอย่างมีสติก็อาจจะต้องฟังด้วยความใส่ใจไม่ปล่อยใจลอยไปคิดเรื่องอื่นนะอยู่กับปัจจุบันนะอยู่กับณขณะนี้นะแล้วก็ จะได้มีสมาธินะแล้วก็จะทำให้เป็นการฝึกสติอีกอย่างหนึ่งด้วยนะคะอ่ะสุดท้ายท้ายสุดจริงๆมาดูกันว่าครูบาอาจารย์นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวอยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณนะในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจจะเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์เป็นคำสอนเป็นหลักธรรมคำหลักธรรมคำสอนธรรมะหรืออาจจะเป็นคำเตือนก็ดีนะที่ครูบาอาจารย์อยากจะสื่อสารบอกกับคุณคุณได้ใบนี้ ออกกำลังใจนะ หากรู้สึกไม่มีสมาธิจดจ่อกับอะไรไม่ค่อยได้วอกแวกง่ายลองฝึกดูหนึ่งคือฝึกจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเช่น สัมผัสของลมหายใจ หรือเท้าที่สัมผัสพื้นเวลาเดิน ฝึกให้เป็นประจำวันละยี่สิบนาทีสักสี่สัปดาห์ก็คือเดือนหนึ่งนะคะสองก็คือไม่ปล่อยให้ใจไหลไปตามความคิดเรื่องอดีตเรื่องอนาคตหรือบทสนทนาในหัวดับความคิดโดยเฉพาะความคิดที่ไม่ได้ตั้งใจคิดหรือเรื่องที่ไม่จำเป็นต้องคิดนะคะเมื่อฝึกแบบนี้คุณจะมีสมาธิมากขึ้นแล้วก็จะวอกแวกน้อยลงนะคะอันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ครูบาอาจารย์อยากจะให้คุณฝึกเพิ่มก็คือเอากำลังใจตัวเองจะได้มีความสุขสงบแล้วก็ทรงพลังนั่นเองนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะถือว่าเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นค่าครูให้กับแม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยนะคะและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะหวังว่าจะสร้างพลังกำลังใจดีๆเป็นแนวทางเป็น guideline ในการใช้ชีวิตให้กับคุณได้ไม่มากก็น้อยนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย